ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมนะครับ Hard Fast กันครับ วันนี้ผมก็จะกลับมากับการเปิดแพ็ค Player of the Week ประจำ week นี้นะครับ ซึ่ง week นี้นะครับก็มีโรนัลโดนะครับ ที่ทุกคนอยากได้มากๆเลยนะครับ ผมก็อยากได้มากๆเลยนะครับสำหรับโรนัลโดนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่อยากได้นะครับแมดิสันนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับคนนี้นะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกของเลสเตอร์นะครับ เก่งจริงนะครับสำหรับคนนี้ แล้วก็โทนี่โคสก็เก่งนะครับ แต่ที่ผมอยากได้ก็คือโรนัลโดเนี่ยนะครับ โรนัลโดเนี่ย status ดีมากๆเลยนะครับ ID นี้ก็ยังไม่มีโรนัลโดด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ไม่มีเทคนิคหรืออะไรนะครับ มาเปิดกันเล่นๆนะครับ จะได้ไหมครับโรนัลโดไปอิตาลีก็พอ อิตาลีไหม โอ้โห ไม่ไปอิตาลีเลย ไปไหนวะเนี่ย เท้าซ้าย ใคร ไม่ใช่โรนัลโด ข้ามไป โอเค บาลี่ ไม่เอา ไม่เอา โอเค ไปต่อกันนะครับ โรนัลโดจงมา โอ้โห ตำแหน่งซ้ำกันด้วย อยากได้เซนเตอร์แบ็กหรืออะไรอะเฮนเดอร์สันก็ได้ เฮนเดอร์สัน เฮ้ย เอ้ย ฝรั่งเศสอีก อ๋อ ฝรั่งเศสโทนี่โค้ชแน่เลย ใช่ป่ะ ไม่ โอ้โห เอ้ย เฮ้ย เดนาเยอร์ เดนาเยอร์มาทำไมวะนี่ แต่เขาเล่นเซนเตอร์แบ็กดีนะสำหรับคนนี้ โห เหลือคนเดียวละ เฮนเดอร์สันกับโดจะเป็นใคร โทนี่โค้ชก็ไม่ได้อีก โรนัลโดเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย ไป อิตาลีไหม อิตาลีเหอะ อังกฤษ เฮนเดอร์สัน เจ๋ง โอเค เกาะอังกฤษไป ไม่ได้โรนัลโดนะสำหรับแพ็คนี้ ว่าแต่เฮนเดอร์สันตัน 95 เลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคนนี้ เดี๋ยวเราไปลองไปอัพกันดูนะว่าจะตัน 95 จริงไหม แต่ก็ status สูงเหมือนกันนะครับสำหรับคนนี้ ตัน 95 ป่ะ อ๋อ อีกตั้ง 5 เลยเหรอ จะพอป่ะวะเนี่ย 5 เลยเหรอวะ ไม่พออีก น่าจะตัน 95 นะสำหรับคนนี้ เท่าที่ผมดูมานะครับ ก็เก่งนะสำหรับคนนี้ เปิดหาช่องดีมากเลย เมื่อประมาณวันพุธหรือวันพฤหัสที่แล้วนะครับ เขาได้เก็บคิน เอาแบบเก็บเกือบแฮตทริกนะครับ อีกนิดเดียวก็แฮตทริกแล้ว ขาดอีกลูกเดียวนะครับสำหรับเลสเตอร์ ไม่ก้าว <laughs> มันไม่ตันสักทีวะเนี่ย ที่อัพผมมันหมดแล้วไม่ได้อัพตัวอื่นต่อนะ เดี๋ยวเราอัพแค่เฮนเดอร์สันก็พอนะครับ ผมน่าจะใช้แค่คนเดียวนะครับสำหรับ ID นี้นะครับ โหแล้วมาซ้ำกับเควินเดอะบอยอีก เอาแล้วไปยืนตำแหน่งไหนได้บ้างเนี่ย โอเค CMF ก็ได้นะ เควินไป โอเค ประมาณนี้นะครับ ได้อยู่ เอาไปแค่ออกไป โอเคนะครับ ผมก็เอาอันนี้เข้ามา โอเค คนนี้เก่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู status เบื้องต้นของเฮนเดอร์สันกันก่อนเลยนะ ดีอยู่ พลังโดดเด่นก็ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนค่า status จะ balance ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ skill ก็ โอเค skill ครบ 10 skill นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skill การยิงแล้วก็การส่งบอลนะครับ เป็นสไตล์บอล Creative Playmaker ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเปิดแพ็ค Player of the Week ประจำ week นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครได้คนไหนก็มาฝากมาคอมเมนต์กันได้นะครับ โชคดีมากที่ไม่ได้ซ้ำนะครับ ถ้าใครได้ซ้ำก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปกันแล้วนะครับ บ๊ายบาย